สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนล นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนคนเดินอยุธยานะครับซึ่ง
Audio Jungle.
ซึ่งที่นี่นะครับจัด ในวันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า นะครับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ นี่ตอนนี้ตัดจัดอยู่แถวๆตรงบริเวณ โบราณสถานนะครับตั้งแต่วัดมหาธาตุถึงวัดราชบูรณะนะครับของในที่อยู่ในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับที่นี่ก็จะมีตั้งแต่สตรีทฟู้ดนะครับสินค้าชุมชนมีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังนะครับแล้วก็มีย้อนยุคด้วยนะครับมีหนังกลางแปลงฉายด้วยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในกันครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับ มีร้านค้าแบบโหที่นี่แบบถือว่าอลังการมากเลยนะครับแบบเยอะมาก นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งไหนดีดูฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ มีร้านดังๆมาออกร้านเยอะเลยนะครับอย่างเช่นร้านนี้นะครับร้าน ไข่หวานบ้านซูชินะครับนี่ก็มามาออกร้านในนี้ด้วยนะครับก็ ใครที่ชอบกินซูชินะครับติดใจเลยรสชาติของร้านไข่หวานบ้านซูชิก็มาได้นะครับร้านแรกเลยนะครับเข้าประตูมา ร้านนี้ร้านหมูยอมณีจันทร์อุ้ย มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง เที่ยวไปใหญ่นะครับมาเจอกับช่องเฮียต้นชาแนลนะฮะ นี่นะครับหมูยอมณีจันทร์นะครับไร้แป้งสูตรโบราณนะครับ ถัดมาร้านนี้ร้านอะไรนะครับปลาหมึกย่างที่เห็นบอกว่าอะไรสั้นมั่งยาวมั่งใช่ไหมฮะ อืมปลาหมึกย่างนะครับโอ้โหแบบ ต้องใช้เครื่อง ต้องใช้เครื่องบดถึงสองเครื่องพร้อมกันนะครับไม่งั้นไม่ทัน นะครับใครที่ชอบปลาหมึกย่างแบบโบราณก็แวะมาชมได้นะครับ ร้านนี้เป็นร้านไก่ทอดนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นข้าวหลามกะทิสดบางไทรนะครับ นี่ใครที่ชอบข้าวหลามก็มาได้นะครับข้าวหลามกะทิสด งานนี้จัดถึงวันที่เก้านี้เท่านั้นนะครับใครที่สนใจอยากจะชิมนี้ให้รีบมานะครับอันนี้น้ำแข็งน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ นะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้นเป็นพวกอะไรบ้าง มีหมูสะเต๊ะนะครับที่ผมเห็นนะครับมีขนม ถังทองอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เป็น ชื่อร้านคุณหนูนะครับก็ขายหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์ นะฮะ นะฮะ มาแวะชิมได้นะครับใครที่สนใจก็ ร้านแรกๆเลยนะครับถ้าเข้ามาจากทางฝั่งตรงนี้เรียกว่าฝั่งอะไรนะฮะ <laughs>
ฝั่งเต็นท์ขาวค่ะ
ฝั่งเต็นท์ขาว <laughs> โอเค นี่แล้วร้านนี้ขายเป็นน้ำพริกอะไรนะครับ
กรอบใหม่ค่ะน้ำพริกเผาน้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกหนุ่ม
อ่า น้ำพริกตะกล้วยนะครับ
หมูกระจกค่ะกรอบใหม่
นี่นะฮะ
ได้นะคะ
อ่า เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะครับ
จ้า ของเราทอดใหม่ค่ะ
ครับอืม
ทานอะไรดีคะกับแก้มได้นะคะ
นะ อืมกรอบมาก ทอดใหม่ๆอร่อยครับ นี่ใครสนใจแวะมาชิมนะฮะที่ร้านนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ลูกชิ้นสามบาท อันนี้เป็นหมูยอย่างนะครับ ปิ้งย่างปากระเบิดนะครับ ขายเป็นหมูยอเป็นลูกชิ้นยักษ์ ร้านนี้เป็นเห็ดนะครับ เป็นเห็ดย่างหม่าล่า อันนี้เป็นน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำแข็ง น้ำโบราณใช่ไหมครับ น้ำหวานโบราณ ร้านนี้ขายเป็นกุ้งเผานะครับ มาอยุธยาก็ต้องกินกุ้งเผาใช่ไหมฮะ ไม่ใช่พม่าเผาอยุธยานี่กุ้งเผาอยุธยา มีราคาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สามสิบห้าบาทนะครับ อันนี้กล่องกล่องนี้นะครับ ก็กล่องละร้อยเดียว ร้านนี้ขายเป็นหมูกระทะผัดแห้งนะครับ ที่นี่ทำออเดอร์ต่อออเดอร์ใช่ไหมฮะ นี่น้ำจิ้มย่างเกาหลีริมคลองอยุธยา วันที่สระบุรีก็มีเหมือนกันนะชื่อเกาหลีริมคลอง
ของอยุธยาอยู่ตรงกับใกล้กับวัดหน้าพระเมรุนะคะเปิดมายี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะแต่ตอนนี้น้ำท่วมอยู่
ใกล้กับวัดหน้าพระเมรุ อ๋อครับ อ๋อน้ำท่วมอยู่
ใช่
<laughs> ต้องปิดใช่ไหมต้องปิดชั่วคราวนะใครยังติดใจรสชาติใน ของร้านริมคลองอยุธยาก็มาชิมที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าที่ร้านร้านสาขาร้านใหญ่ก็คือตอนนี้ปิดนะครับ น้ำ น้ำท่วมแต่ว่ามาขายที่นี่แทนนะฮะ อันนี้เป็นยำปลาดุกฟูนะครับ อันนี้ขายเป็นเคบับนะฮะ <laughs> ขายยังไม่ได้กินเลยครับ <laughs> นี่ร้านนี้ขายทอดมันปลากายนะฮะ
เจกว่างไง
ร้านอาหารเยอะมากนะครับ ระยะทางเนี่ยจากต้นทางไปถึงปลายทางเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เท่ากับว่ามีร้านค้าที่มาขายมาออกร้านที่นี่เนี่ยประมาณโอ้โหเป็นสองน่าจะสองล้านสองร้อยล้าน สองร้อยล้านนะครับนี่ ร้านนี้นะครับ ซอยจุเสือร้องไห้ ใครไม่เคยกินซอยจุมาได้ มียำหมูพะเยานะครับ เหนือแต๊ะๆเลยกะ <laughs> นะฮะมีซอยจุให้กินด้วยนี่ร่แร่สดๆ เนื้อดูดีมากครับขายยังไงครับชุดละ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ใครไม่เคยกินซอยจุนะครับให้มาลองนะครับที่นี่
ต้องมาลองต้องมาลอง
ต้องมาลองนะ <coughs> ร้านนี้เป็นร้านไหมเดียซุปหน่อไม้ขาไก่ วันนี้ก็ร้านดังนะเนี่ย <coughs> นี่ร้านนี้เคยออกเลยมีช่อง YouTube มาถ่ายหลายรายการแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุ้นๆว่าเคยเห็น วันนี้ก็มาขายที่นี่แล้วปกติขายที่ไหนครับ
ปกติไม่ได้ขายปกติขายอย่างอื่นนะคะและอันนี้มีงานก็จะขายแบบนี้ตลอด
อ๋อขายอย่างอื่น อ๋อขายเฉพาะตอนช่วงมีงานใช่ไหมฮะ อืมแต่แต่ว่าก็ชื่อนี้เลยใช่ไหมไหมเดียวซุปหน่อไม้ขาไก่
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ นะใครอยากชิมมาชิมได้เลยนะครับที่นี่ ตรงนี้ร้านนี้หอมมากนะครับกินหอยนึ่ง นี่ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยนะครับไม่อาจจะไม่ได้ดูฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า ฝั่งนู้นก็จะมีฝั่งนี้เป็นส่วนมากแล้วฝั่งซ้ายเป็นของคาวฝั่งขวาเป็นของหวานนะครับมีไอติมกะทิสด มีข้าวโพดอบเนยนกกระทาทอดแล้วตรงนี้ฝั่งนี้คนเยอะเดี๋ยวไปเดินฝั่งนู้นบ้างดีกว่า นี่นะครับฝั่งนี้เป็นไอติมกะทิสดนะครับโบราณ ร้านนี้ขายข้าวโพดอบเนยไข่นกกระทาทอดนะฮะ
ตีโบราณไหมจ๊ะตีโบราณกะทิสดเลยค่ะ
ร้านนี้ขายบัวลอยนะครับชื่อบัวลอยรุ่งเรืองนะฮะเป็นบัวลอยกะทิสดใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยดูน่ากินมากเลยครับ เป็นเกี๊ยวซ่าฮะฮะ มีอันนี้เป็นชีสด้วย มีโอโคโนมิยากิด้วยนะครับพิซซ่าญี่ปุ่นมี spicy ไข่กุ้ง หม่าล่า นะฮะหลักๆก็คือเป็นเกี๊ยวซ่าใช่ไหมครับแต่ว่าก็ท็อปปิ้งด้วย อย่างอื่นนะครับนี่อย่างอันนี้เป็นโคโนโอโคโนมิยากิ แล้วก็ไข่กุ้งนะฮะอันนี้เป็นชีส ชีสน่าทานมาก ฝั่งนี้เป็นผัดไทยนะครับผัดไทยกระทงทอง นี่กระทงทองนี้กระทงทองจริงนะครับเขาใช้เป็นแผ่นเกี๊ยวแผ่นใหญ่นะมาทำเป็นกระทง ตรงนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะครับ อันนี้ขายเป็นหมูปลาร้าคุณแม่นะครับ นี่เป็นหมูปลาร้า ดูน้ำหมูน่ากินมากเลยครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็มีอันนี้น้ำจิ้มปลาร้า นะฮะ อ๋อ
เอาหมูจิ้มแจ่ว
เนี่ยนะครับก็มีหมูปลาร้าหมูจิ้มแจ่วแล้วก็หมูน้ำตกนะครับชุดหนึ่งก็ห้าสิบบาท ราคาโอเคเลยครับที่นี่ ราคาแบบรับได้นะครับ ราคาโอเคนี่ตองเนื้อย่างไม้ละสิบบาทเองไม่แพงนะ ที่นี่ขายไม่แพงนะครับ มีทะเลดองด้วย ศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นนะครับที่นี่ มาถ่ายรูปได้มาถ่ายรูปได้นะครับ นี่ร้านนี้ขายทะเลดองนะครับ ชื่อ
แสนแซ่บทะเลดองจ้า
แสนแสนแซ่บทะเลดองนะครับ มีอะไรบ้างครับ
วันนี้ผมมีเป็นแบบดองน้ำปลากวนมานะครับ มีทั้งแซลมอนแล้วก็กุ้งมาจ้า
แซลมอนกุ้งนะครับ
กล่องละหนึ่งร้อยบาทครับ
นะฮะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
น้ำจิ้มมะนาวแท้แซ่บๆเลยจ้า
อืมน้ำจิ้มมะนาวแท้ อ่าฮะที่นี่ใครอยากมาชิมต้องมาลองนะครับที่นี่ นะฮะ
ขอบคุณครับ
<coughs> ครับผม นี่ลูกชิ้นปลานะครับ นี่เมื่อกี้เดินมาทางนู้นฝั่งนู้นเขาจะเป็นเดินไปทางนู้นเราจะต้องเดินทางนี้ นี่ อันนี้นะครับชื่อร้านอเจ้าข้าวแช่กรุงศรีนะครับชุดละหกสิบบาทนะฮะ มาชิมได้นะครับใครไม่เคย อย่าคิดว่าแบบข้าวแช่มีแต่เพชรบุรีนี่อยุธยาก็มีนะฮะ สูตรโบราณด้วยนะครับที่รับคนละครึ่งด้วย นะฮะขอบคุณครับ <laughs> อันนี้เป็นเกี๊ยวทองนะครับ นี่กุ้งเผาก็มีนะครับขนมครกโบราณก็มี นี่ร้านนี้เป็นเผือกเส้นนะครับมันเส้นแล้วก็มีเห็ดเข็มทองกรอบ มีผงเขย่าด้วยนะครับ ร้านนี้ขายหมึกแท้ย่างครับ ไข่หมึก อันนี้ทำน่ารักมากเลยนะครับอย่างเช่น แมงกะพรุนย่างนะครับแมงกะพรุนย่างฝั่งนี้ คนชาชาติจะชอบนะครับแมงกะพรุนย่างนี่แบบลูกค้ามุงเยอะเลย อืม นี่ร้านนี้ขายหมูปิ้ง ใครที่สนใจนะครับอยากชิมขนมปังปิ้งกล่องไม้ขีดก็มาชิมได้ที่นี่นะครับมีด้วย ขายแค่อันละเท่าไหร่นะครับสิบอันละเจ็ดบาทนะครับ มาลองชิมได้ครับ มีไส้เยอะมากเลยมีไส้กรอกแฮมชีสปูอัด สังขยาข้าวโพด หรือครัวซอง ครัวซองก็มีนะฮะ โอเคตอนนี้เดี๋ยว ใกล้เวลาแล้วครับเดี๋ยวเราจะต้องรีบๆเดินไปละอันนี้ไข่นกกระทานะครับ นี่ทองม้วนสดนะครับ โอ้เยอะมากเลยครับร้าน นี่เดินมาพักหนึ่งแล้วนะฮะร้านยังไม่หมดเลยนี่เดินไม่สุดทางเลย เนี่ยต้องรีบมานะครับใครที่เข้ามาข้าวหลามกะทิสดลูกชิ้นทอดนะฮะ อืมถ้าเดินสุดทางไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตรงแถวแถวหน้าเวทีบ้างนะครับว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเดินใช้เวลาเดินก่อนนิดนึงนะครับ อ่าเดินมาสุดทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้ตรงนั้นนอกจากตรงนั้นจะเป็นร้านแล้วนะครับฝั่งนี้ก็ยังมีเป็นฟู้ดทรัคนะครับลักษณะเป็นฟู้ดทรัค เยอะมากนะครับมีเป็นประมาณเกือบ เกือบยี่สิบร้านนะครับที่เป็นร้านฟู้ดทรัคนะครับ อันนี้อะไรร้านน้ำปั่นนะครับเดี๋ยวพาไปเดินดูเล่นในสวนว่าโอ้โหมีเป็น มีคอนเสิร์ตด้วย ตรงนี้นะครับแถวๆนี้ก็มีหนังกลางแปลงเนาะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งด้วยครับสำหรับที่แบบเราจะมานั่งเล่น ตรงนี้เสียงค่อนข้างดังเลยทีเดียว ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ นี่เป็นพวกผ้าไทยนะครับก็มาออกร้านตรงนี้ด้วย บรรยากาศดีครับนี่ เห็นพระจันทร์ด้วยนะ อันนี้ก็ทำเป็นปลาตะเพียนมุมเก๋ๆให้ถ่ายรูปกัน อืม ตรงนู้นนะครับด้านหน้านั้นเป็น หนังกลางแปลงนะครับ ตอนนี้ สองเวทีนะครับฝั่งนี้เป็นหนังกลางแปลง ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นวงดนตรีนะครับคอนเสิร์ต หนังกลางแปลงอยู่ตรงนู้นนะไกลๆ มาเดินเล่นบนสะพานก็สวยแล้วนะ มาถ่ายรูปก็สวยแล้วอะ บรรยากาศดีมาก เขาจะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะจัดไว้ให้ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ
นี่นะสวยเนาะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างบนอีกนิดนึงนะ
เสียฐานะมาหาแม่เลยครับ
อ่าฮะตรงนี้นะครับก็มีเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็มี
ผมจะไม่พูดเยอะ
โต๊ะมีเก้าอี้
ผลงานเพลงช้าๆต่อเลยกัน
ให้มาถ่ายรูปนะครับเอ้ยไม่ใช่สิให้ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งทานตรงนี้ได้นะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนี่นะฮะ อันนี้เป็นเป็นคู่รักอีกคู่หนึ่งนะครับที่มาใช้ที่นี่เป็นที่พรีเวดดิ้งนะฮะ
แขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะครับผมสำหรับเพลงนะหน้าทองในช่วงนี้นะฮะ
<laughs>
เพลงใหม่ของพี่โจอี้ภูสิทธิ์นะครับ
บรรยากาศดีนะที่นี่
ดี
ถ้าอากาศเย็นๆหน่อยนี่แบบว่าโอ้โหฟินมาก
ชอบเพลง
อืม ทุกอย่าง ทั้งทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็หนังกลางแปลงที่นี่ฟรีหมดทุกอย่างนะฮะ นี่ เอาไปว่าเรามาลากันด้วยบรรยากาศ ตรงที่ โต๊ะที่เขาจัดไว้ให้รับประทานอาหารกันนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตเล็กๆนะครับ
รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉัน
โอ้ อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฮียต้น ชาแนล ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปพบไปเที่ยวกันที่ไหนก็ กดติดตามไปด้วยนะครับกดกดกระดิ่งไว้เลยนะฮะจะได้เห็นก่อนใครเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เป่ากระทาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้และ